เรามาดูข่าว หน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์เช้าวันนี้เกือบจะไม่ต้องบอกเลยทุกคนเดาถูกหมดเพราะว่าแมตช์ใหญ่คือการอภิปรายเรื่องงบประมาณ เมื่อเป็นอย่างนั้น พาดหัวผลออกมาแล้วนะครับ วันที่5วันศุกร์อภิปรายเสร็จทำการโหวต ผลออกมา คือผลของการ ลงคะแนนผ่านฉลุยอย่างที่ผมบอกไปแล้ว พระไทยรัฐพระราชบัญญัติงบประมาณ67ฉลุยวาระแรกมติ311ต่อ177เสียง แต่แน่นอนครับเมื่อวันศุกร์นั้น แมตช์ก็ สุทินกระโดดถูกอภิปรายไปแล้วมาถึงเขาก็เลยเอาจุดเด่นของ คุณวิโรจน์นะครับ ของก้าวไกลอภิปรายคุณพูนเพิ่มพูน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษา ท่านจะเห็นนะครับอย่างที่ผมบอกแล้วว่าการอภิปรายเรื่องพระงบประมาณเนี่ย ฝ่ายค้านจะเป็นพระเอกดังนั้น สื่อเขาจะ โฟกัส หรือฉายส่องไฟสปอตไลท์ไปที่ฝ่ายค้านครับเช่นเดียวกัน เดลินิว เหมือนกันครับ มติชนเหมือนกัน ข่าวสดเหมือนกัน ไทยโพสต์เหมือนกันหมด แนวหน้า ก็311เสียงผ่านฉลุยแต่สำหรับแนวหน้านี่ เหมือนเดิม คือติ่งเผด็จการไม่เปลี่ยนแปลง เขาก็จะต้องเล่น <laughs> ข่าวในสภาเนี่ยมันเหมือนกันหมด ขึ้นอยู่กับสื่อฉบับไหนเขาจะจับประเด็นอะไร ปรากฏว่าเรื่องเล็กนิดเดียวครับประท้วงกันไปนิดเดียว แต่เป็นคำพูดที่แขวะทักษิณของพรรคประชาธิปัตย์ ผมก็เห็นมันไม่เป็นสาระเลยครับ บอกทูลหัวของบ่าว เท่านั้นเอง เอามาลงเป็นข่าวหน้าหนึ่งได้โอเค คุณเศรษฐาก็ ต้องขอบคุณ สภานะครับนี่คือความงดงามของระบบ คุณเศรษฐาก็ทำการขอบคุณ ฝ่ายค้านที่อภิปราย แล้วข้อเสนอแนะก็จะเก็บเอามาไว้ นะเอาไปแก้ไข นี่คือความงดงามของระบบประชาธิปไตย สุดท้ายก็ต้องจบอย่างนี้ แล้วก็ตั้งคณะกรรมาธิการงบประมาณขึ้น เหมือนกฎหมายทั่วไปนะครับ ก็จะมี คณะกรรมาธิการ ไปดูแลรายละเอียด แต่ต่างจากกฎหมายทั่วไปตรงที่มันเป็นเรื่องการเงิน แล้วก็ ทุกคนก็พวกสสหรือคนนอกอยากจะเข้ามาเป็นกรรมาธิการ เพราะคิดว่ามีอำนาจจะได้ เรียกข้าราชการมาพบมีการต่อรองก็ว่ากันไปแต่ผมว่างานเนี้ย อาจจะมีการเปิดโปงในห้องกรรมาธิการ เรื่องการหาประโยชน์โดยไม่ชอบ จากไอ้พวก ขาพิเศษทั้งหลาย ที่ไม่ได้เป็นผู้แทนนะ แต่อยากจะเข้ามาเป็นกรรมาธิการงบประมาณเขาเรียกกรรมาธิการวิสามัญ อย่างคนบางคนไงฮะเจ้าเรืองไกรจำได้ไหมครับ เมื่อก่อนก็อยู่พรรคไทยรักไทยพรรคเพื่อไทย พอไม่ได้เป็นกรรมาธิการออกเลย ไปอยู่กับพลังประชารัฐนี่ก็ได้เข้าไปอีกเขาตั้งกรรมาธิการเข้าไปแล้วโดยมีคุณภูมิธรรมนะครับ เป็น ประธานกรรมาธิการเป็นตัวแทนรัฐบาล เอาละครับ แต่ละฉบับก็ลงข่าวเหมือนกันหมดไม่ต้องเน้นอะไรแต่ผมจะขอเน้น ในส่วนของ มติชนในข่าวอื่น ในข่าวการเมืองอื่นก็มีนะครับ แต่ข่าวการเมืองนี้ผมว่าเป็นที่น่าสังเกต ข่าวมติชนที่ผม ขีดกรอบสีเขียวไว้ให้ พรวุฒิปลื้มผลรัฐบาล ถกญี่ปุ่นดึงอุตสาหกรรมยานยนต์กลับไทย ที่ผมจับข่าวนี้ขึ้นมาไม่ได้ต้องการมาเชียร์รัฐบาล เพราะส่วนใหญ่รัฐบาลเขา คุยอยู่แล้วว่าเขาดึงทุนกลับมาได้ ถือว่าเป็นผลงานนั่นก็คือ เมื่อมีทุนต่างประเทศเข้ามาในประเทศไทย เป็นแสนล้านอย่างนี้นะครับ ก็ทำให้เศรษฐกิจมันกระเตื้องขึ้น แต่กรณีนี้ ผมมองอีกมุมหนึ่ง มองมุมที่ ดึงอุตสาหกรรมยานยนต์กลับไทยท่านดูนะฮะคำว่าดึงอุตสาหกรรมยานยนต์กลับไทย มันสะท้อนให้เห็นว่า ระบบการรัฐประหาร ในช่วงการเมืองปลายรัชกาลที่ 9 นั้น มันเป็นปัญหา เพราะมันเป็นความวุ่นวายเนื่องจากว่า ระบบของเรามันเป็นระบบราชาธิปไตย อำนาจมารวมศูนย์ที่พระมหากษัตริย์ ทั้งอำนาจตัวจริงนะครับทั้งทางกฎหมายและทางพฤตินัยและนิตินัยเนี่ย ดังนั้นพอทันทีที่กษัตริย์จะใกล้จะสิ้นพระชนม์ ก็จะเกิดการช่วงชิงอำนาจอย่างนี้ที่ผมย้ำ เพราะว่านี่คือวิกฤตจริง แล้วก็การ ทรงพระประชวรของรัชกาลที่ 9 นั้นยาวนาน รวมทั้งการขัดแย้ง การเมืองปลายรัชกาลว่าตกลงจะ กษัตริย์องค์ที่รัชกาลที่10จะเป็นใคร แล้วคุณ เปรม ก็เข้ามาจัดการเมเนจบริหารปั่นป่วนไปหมดยาวนานนั้น ผมได้สรุปกับท่านหลายครั้งว่าการเมืองปลายราชการนี่แหละครับทำให้มีการถอนทุน ออก เพราะเขารู้แล้วว่าอนาคต ประเทศไทยไม่ใช่สวรรค์ของนักลงทุนแล้ว ดังนั้นข่าวนี้จึงเป็นข่าวยืนยันให้เห็น โดยคุณพรวุฒิ นะครับ เดี๋ยวคุณพรวุฒิเป็นใครเดี๋ยวผมบอกอีกทีเพราะท่านอาจจะไม่รู้จัก ดีใจที่รัฐบาลไปถกกับ ญี่ปุ่นแล้วดึงอุตสาหกรรมยานยนต์กลับไทย คำว่ากลับไทยเนี่ยคือใช่แล้ว คุณพรวุฒิคนนี้คือคุณพรวุฒิ สารสินนะครับ นี่เป็นข่าวละเอียดที่ผมให้ท่านดู คุณพรวุฒิสารสินนั้น เป็นประธานกรรมการบริษัทฮอนด้า ออโตโมบิลประเทศไทยจำกัด นะครับเขาเดินทางไปญี่ปุ่นกับท่านนายกด้วย เขาก็ดีใจที่กลับมางานเขาก็ขยายต่อไปอีก เห็นไหมฮะ ดังนั้นข่าววันนี้ที่ผมบอกกับท่านนั้นเพื่อยืนยันให้เห็นว่าการที่เราเป็นระบบราชาธิปไตยนี่แหละครับ มันทำให้ วงจร เสถียรภาพทางการเมืองมันสะดุดในช่วงการเมืองปลายราชการ ดังนั้นถ้าเมื่อกษัตริย์ทรงพระประชวรและเห็นแล้วว่าอายุมากแล้วนี่ มันก็จะเกิดไอ้พวก สัมภเวสีทั้งหลาย ที่อยากจะได้อำนาจไม่ว่าจะเป็นกองทัพ ไอ้ยุทธหรือว่าพรรคการเมืองที่เพลี่ยงพล้ำอย่างพรรคประชาธิปัตย์หรือองค์กรมวลชนต่างๆที่อยากจะ ได้อำนาจก็ก่อการจลาจลกันขึ้นมาแล้วหลายคนก็สมหวังได้ไปเป็นสวได้ไปเป็นสมาชิก สภานิติบัญญัติแห่งชาติเป็นต้น นะครับอันนี้ก็ให้ท่านเห็น พอพูดถึงตรงนี้ ขอเสนอข่าวอีกอันหนึ่งครับ ข่าวคุณอุ้งอิง ผมเห็นข่าว บอกว่าในฐานะเป็นเขาเป็นบิ๊กในคณะกรรมการซอฟต์พาวเวอร์ คณะกรรมการซอฟต์พาวเวอร์จะปลดล็อกหนังห้ามฉาย เรื่องศาสนาเรื่องเพศ จะฉายได้หมดยกเว้น กระทบสถาบันไม่ได้ นี่แหละบอกความเป็นจริงว่านี่แหละครับ ระบบการเมืองเราเป็นอย่างนี้ ดังนั้นปัญหาเรื่องกองเซ็นเซอร์ของภาพยนตร์เนี่ย จึงเป็นตัวขัดขวางที่จะ การพัฒนาการของ ภาพยนตร์ไทย ผมได้ดูหนังไทยในระยะหลังๆนะครับอย่างน้อยที่สุดก็5 ปี 7 ปีที่ผ่านมานี่นะฮะ เทคโนโลยีการถ่ายทำหนังไทยนี่พัฒนาเป็นแบบฝรั่งหมดแล้วเป็นแบบฮอลลีวูดหมดแล้ว ดังนั้นถ้าพูดถึงว่าถ้าเรามีเสรีภาพ ในเรื่องของ เสรีภาพในเรื่องการสร้างภาพยนตร์ได้เนี่ยนะครับ ผมว่าไม่แพ้ หนังเกาหลีที่ดังอยู่ในประเทศไทยทุกวันนี้ แต่เอาเถอะ แน่นอนนะถ้าจะมาพูดถึงเรื่องราชวงศ์ลบลาฆ่าฟันกันตั้งแต่สมัยอยุธยานี่รับรองได้ หนังเกาหลีนี่สู้เรื่องจริงของหนังไทยไม่ได้ก็แล้วกันแต่ว่าคงยังถูกบล็อกอยู่ แต่ กระนั้นก็เถอะครับ เรื่องศาสนาเรื่องเสรีภาพอื่นๆ ผมว่าการที่คุณอุ๊งอิ๊งเขาผลักดันเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องดี แต่จริงๆผมไม่ได้อยากจะคุยเรื่องนี้เท่าไหร่ แต่อยากให้เห็นว่านี่คือพลังของคนหนุ่มสาวที่เขาเข้ามามีบทบาท นะครับนี่ เขาก็จะดันแก้ไขกฎหมายปลดล็อกเรื่องกองเซ็นเซอร์ ก็ได้ระดับหนึ่งก็ยังดีครับ แต่สิ่งที่อยากจะบอกกับท่านก็คือ ติดคาใจมาหลายทีแล้วก็คือ ไอ้เรื่องการกุข่าว ว่าอุ๊งอิ๊งเป็นนายกคนที่สองนี่ผมบอกแหม มันไร้สาระครับ จริงอยู่ความสำคัญเขาเป็นหัวหน้าพรรคก็มีโอกาส แต่ว่าคนที่ปั่นข่าวเรื่องนี้นี่ไม่น่าเชื่อ นักข่าวอาวุโสอย่างคุณสุทธิชัยหยุ่นปั่นได้ปั่นดี แปลกดีเหมือนกันนะ ถ้าเขาจะเตรียมการให้อุ๊งอิ๊งเดินหน้าต่อไปเพื่อจะเป็น ให้มีอนาคตทางการเมืองอันนี้เป็นสิทธิ นะครับและเขาก็เข้ามาทำงานการเมืองแล้ว และผมก็เชื่อว่า คุณอุ๊งอิ๊งคงต้องเจอขวากหนามอีกหลายเรื่อง จริงอยู่อาจจะมีความพร้อม ด้านอื่นแต่ว่าในสนามการเมืองนี่ มันร้อนแรง ดังนั้น วิกฤตต่างๆที่คุณอุ๊งอิ๊งจะผ่านนั้น ก็จะเป็นบททดสอบ นะครับ อย่างวันนี้ก็เห็นชัด เราก็เห็นได้ว่า บทบาทของหัวหน้าพรรค กับบทบาทที่คล้ายจะเป็นรัฐมนตรีแต่ไม่ใช่ครับเป็นคณะกรรมการซอฟต์พาวเวอร์เนี่ย ก็เป็นบทบาทปูทาง อันนี้มองได้เห็นได้แต่ไม่ใช่เป็นนายกคนที่สองในขณะนี้หรือในอนาคตอันใกล้ นะครับอันนี้เพื่อให้เพื่อนๆได้เข้าใจชัดเจนว่ามันไม่ใช่ อีกข่าวหนึ่งจำเป็นต้องเอามาออกไม่ใช่เอามาเชียร์ เป็นเรื่องของคนหนุ่มสาว ที่อยากจะเข้ามาสู่วงการทางการเมือง มีข่าวนี้ครับ ด็อกเตอร์ต้นสน ชื่อจริงชื่อด็อกเตอร์ สันติธาน นะครับเป็นลูกชายของคุณสุรเกียรติเสถียรไทย คุณสุรเกียรติเสถียรไทยนั้นเป็นอดีตรัฐมนตรีต่างประเทศ แล้วว่ากันจริงๆแล้ว มีฐานะเป็นหลานเขยของรัชกาลที่ 9เพราะว่าภรรยาของท่านเนี่ยเป็นลูกสาว ที่อยู่ในสายสกุลของกิติยากร และเมื่อการรัฐประหารปี 49 ก็มีพรรคการเมืองหนึ่งเกิดขึ้น แล้วก็ดูท่าทางจะหนุนให้คุณสุรเกียรติเสถียรไทยขึ้นมาเป็น หัวหน้าพรรคเพื่อจะเข้าสู่รัฐนายกรัฐมนตรี แต่ปรากฏว่า ในช่วงนั้นคุณเปรมคุมสถานการณ์ แล้วก็ซัดไทยรักไทยเพราะศัตรูหลักคือไทยรักไทย ก็เลยยุบพรรคไทยรักไทยคุณสุรเกียรติเป็นกรรมการเลยเดี้ยงไปด้วย ตั้งแต่นั้นมาก็เลยไม่สบโอกาส ในช่วงเวลานั้นคุณสุรเกียรติ เป็นแคนดิเดตที่จะเป็น เลขาธิการสหประชาชาตินะครับ แล้วก็เกิดรัฐบาลปี 49 ขึ้น แล้วก็ผกผันมาทำท่าว่าจะเป็น หัวหน้าพรรคก็จะขึ้นนายกรัฐมนตรีในฐานะหลานรัชกาลที่ 9 หลานเขย ก็ไม่ประสบความสำเร็จ วันนี้ลูกชายของคุณสุรเกียรตินะครับ ชื่อเล่นเขาชื่อด็อกเตอร์ต้นสน ชื่อจริงเขาชื่อด็อกเตอร์ สันติธาน นะครับ มีข่าวว่าจะตั้งพรรคการเมืองหน้าตาอย่างนี้ เป็นนักเรียนนอก ตามข่าวก็ว่ากลับมาอยู่เมืองไทยแล้ว จริงๆแล้ว การตั้งพรรคการเมือง ที่จะเข้ามาต่อสู้ทางการเมืองถือว่าเป็นเรื่องดีสนับสนุนทุกคน แต่ว่าทิศทางที่เขานำเสนอนั้น คือ อ้างว่าเป็นพรรคเสรีนิยมใหม่ ที่โปรเทคเจ้า เป็นอนุรักษ์นิยมทำนองว่า Royalist เต็มที่ ซึ่งไม่เป็นไรครับก็เป็นเรื่องของแต่ละคน ส่วนจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จก็ขึ้นอยู่กับประชาชน แต่อยากจะบอกว่าวันนี้สถานการณ์มันเปลี่ยนไปเยอะแล้วนะครับ ในทัศนะของประชาชนที่อยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างนี่มันมีกระแสมากขึ้นจนเกิดให้ เกิดผลของการเลือกตั้งเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคมทำให้พรรคก้าวไกลนำโด่งขึ้นมา จากการดีเบตทุกเวทีเรื่องแก้ 112 แต่สิ่งที่ผมอยากจะ นำเสนอท่านและก็เก็บในรายละเอียดในวันนี้นั้นเนี่ย นั่นก็คือ มันแสดงให้เห็นว่าพรรคแนวอนุรักษ์นิยมเดิมทั้งหมดนั้นมันเดี้ยงหมดแล้ว ทุกคนมองเห็นตรงกันแล้ว ว่าอนาคตทางการเมืองยาก ไม่ว่าจะเป็นประชาธิปัตย์รวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐ หรือพรรคการเมืองอื่นๆ ที่ร่วมมือกับ การรัฐประหารของ ไอ้เจ้ายุทธ ไอ้ยุทธรัฐประหารแล้วตั้งพรรคการเมืองทุกคนก็มาร่วมหมดเนี่ย อันเนี้ยถูกแบ็คลิสต์จากประชาชนหมดแล้ว แล้ว ผลจากการลงโทษของประชาชนจากการเลือกตั้งคราวที่แล้วเห็นชัด เพียงแต่ว่าการเมืองโครงสร้างเผด็จการมันยังดำรงอยู่ทำให้ยุ่งยาก คนใหม่ๆเขาก็มองแล้วว่าเขาควรจะเกิดพรรคใหม่ เพราะอย่างน้อยที่สุด วังก็ต้องการพรรคที่มีอนาคต ที่มาแข่งเป็นตัวเลือกทางที่สามแข่งกับก้าวไกลและแข่งกับเพื่อไทย แม้จะเห็นว่าเป็นหนทางที่ยากก็ตามทีแต่ก็เป็นความหวังของคนหนุ่มสาว ที่เขากำลังจะสร้าง พรรคการเมืองใหม่ขึ้นมา ซึ่งอันนี้มันเลยชี้ชัดให้เห็นว่าสถานการณ์ทางการเมืองจริงๆเนี่ยพรรคอนุรักษ์นิยมเก่าหรือ conservative เก่าหรือที่ผมเรียกว่าพรรคขวาจัดล้าหลังเนี่ยพวกนี้เนี่ย มันน่าจะหมดอนาคตในทิศทางการเมืองในระบบประชาธิปไตยในโลกใหม่แล้วนะครับ ดร.สันติธานนี้ ก็เคยมีข่าวเมื่อ2 ปีก่อนตอนที่เลือกตั้งผู้ว่ากทม.ชัชชาติก็มีข่าวล่ำๆว่าจะมาลงแข่งผู้ว่ากทม.กับพรรคการเมืองหนึ่ง แล้วก็ เขาก็ปฏิเสธข่าวก็ไม่ได้ลงนะครับ ก็ วันนี้เราเก็บรายละเอียดให้เห็น ข่าวการเปลี่ยนแปลงของการเมือง การพัฒนาการเมืองซึ่งสะท้อนออกด้วยรูปธรรมต่างๆนะครับนี่คือการเติมเต็มข่าวสารและบทวิเคราะห์ที่ขาดหายไปในประเทศไทยกับสส.สุนัย